เดี๋ยววันนี้เรามาลองกิน กุ้งหมูกระทะกันนะครับบุฟเฟ่ต์169 บาท อยู่ ด้านหลังสถานบันเทิงที่หนึ่งนะครับ ซอย รัชดาภิเษก7นะครับ ครับลายอาหารนะครับมีนี่มาโทษของหวานก่อนเลย ตัวนี้สำหรับคนดีมีฝีมือนะครับของผมคงฝีมือไม่ถึงนะครับสำหรับลายอาหารนะครับ โหเยอะมากเลยนะครับ น้ำจิ้มนะครับจะมี3แบบนะครับแล้วก็มีให้ปรุงนะครับ มีไอติมด้วยนะครับ ระหว่างรอเตานะครับ นี่นะครับตักกาแฟโอ้เตามาพอดีเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เรามาเริ่มกันเลย